สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ้อกับผมเมื่อครับ อาจารย์เสียงปือครับ ทีมงานสายบ้านนอก เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่พาน้องครับ มาหากินข้าวงายครับ มีตำบักหุ่งครับ เดี๋ยวกินตำบักหุ่งกินข้าวแล้ว เดี๋ยวสิไปไถกบต่อเฟียงครับ มื้อนี้ว่าสิลงบักพริก ลงบักพริกกับข้าวโพดครับ จักไร่สองไร่ครับ พอได้กินครับ ซ้ำเฮ็ดนาอีกครับ เอาบักหุ่งเราก็ตำมาเรียบร้อยครับ วัตถุดิบเราก็จัดการเองครับ บ่ได้ซื้อ มื้อนั้นซื้อแล้วมันบ่ค่อยถืกปากปานใดครับ นี่ครับพี่น้อง ตำมาโคกหนึ่งครับ โคกใหญ่เด้อ โอ้ เผ็ดเผ็ดเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อย่างเครื่อง เดี๋ยวขอซิมซิมดีกว่า ซิมหน่อย ได้การครับ เอาครับ ข้าวเหนียวคือเก่าแหละ กินแล้วมีแฮงเฮ็ดงานครับ ผักก็มีบ่หลายครับ ใบบักยม แล้วก็บักฝางครับ มาสี่ห้าหน่วย แล้วก็ทอดลูกชิ้น แล้วก็ใบหยังก็บ่นี่ เอิ้นใบบักตูมหรือใบหยังบ่นี่ ผมก็จำชื่อบ่ได้ มันสิ มันหวานสมๆ สมๆ ฝาดๆ แน่หน่อยครับ แล้วก็บักแข้งครับ เอามาครับพี่น้อง หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว โอ้ คำปวมจักบาทก่อนนะ คำแรก โอ้ ได้เลยนะ โอ้ เผ็ดเลยนะ จะแค่นึงนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง เริ่มหนาวได้สองสามมื้อแล้ว ว่าสิมาแต่เช้าแล้วครับ มันคาแต่หนาว สวยแล้วจะออกมา โอ้รสชาติใจเลยครับน้อง เดี๋ยวมื้อแลงครับ มื้อนี้ก็15แล้ว เดี๋ยวมื้อแลงไป ขอเลขครับถามเบิ่งได้มื้อแลงนี่ เพราะว่าเหลือเวลาอีก มื้ออื่นก็เลขออกเลย เดี๋ยวมื้อแลงไปขอเลขจะติดตามรับชมพี่กอครับ ทางช่องสายมันนอก ตารุ่นเหมือนกันครับว่าสิได้เลขตัวไหน งวดนี้เอาจังๆนะครับงวดนี้ ฝางกันไปน้องแล้วฝางมือนะ โอ้ย ครับ ครับหน่วยมันเป็นแนวนี้มันเป็นรสชาติจังได๋ผมบ่เคยกินกันแต่ว่าสีมันงามอยู่ ตูมมาตูม สดน้ำหรือเปล่า ว่ากันให้ถึกต้องเลยต้องกินกับลาบครับผักอันนี้ ว่านี่ส้มๆ ส้มๆฝาดๆแน่หน่อยกินกับก้อยกุ้งกำลังแซ่บเลยครับเนี่ย เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวไปหาใส่ตุ่มกุ้งใส่กุ้ง ถ้ากินกับตำบักหุ่งกับ ได้การกันครับ นัวดีครับน้ำปลาแดก สดน้ำเออ นัวดีครับ บักแข้งครับผู้ลงคนเดี๋ยวไปลวกก่อนมันจังสิหวาน แต่ว่าผมกินสดนะครับ จังสิขมอมๆดีตำหู อยากกันผู้ บ่มักขมแห้งก็ไปลวกครับมันสิออกหวานเนี่ย ก็สิบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เลย โอ้ได้การแล้วครับพี่น้อง แต่ว่า ย่านเสียบท้องอยู่
โอ้ยอาจารย์
โอ้ย
มาลอยกินน้ำก็เดียวอีกแล้ว
ไม่ใช่เหี้ยต่อข้าเนี่ย
มาเขียนว่ามาเขียนว่า
โอ้ยมายามใดพวดเดี๋ยวพวกเขาเนาะเจ้ามามาทำหุ่งนี่เลย
โอ้หิวเขาว่าดี
มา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  โอ้ต่อข้าอีดวงดีครับบ่ได้มายามใดพวดเดี๋ยวพวกเขา
โอ้คือเป็นเสียบเลย
เอา
ให้คลิปป่ะ
ถ่ายคลิปแบบให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยขออยากเขาคลิปเด้อพี่น้องเลย สวัสดีครับ
เอา
ซ่อมรถมามันเนี่ย มือกับดำจิ้มเด้อ เอาซ่อมรถมาซ่อมรถไฟเหลือก็ไปเคียงว่านะ รถพวกเล็กก็ห้าง ห้าขวบมึง
พัก
แม่นวะจาน มันแซ่บจ้ะ ตัวว่าตัวเองนี่เมา
ใบมันกินได้อยู่ครับแต่ว่าหน่วยผมบ่เคยกินมัน แต่ว่าสีเป็นตาแซ่บอยู่ งั้นได้ใส่ก่อนที่เขียนว่า
เขียนว่ารถ ที่ว่าสิไถนาค่อยเล็กห้าง
แต่ก็ว่า
สอบมามือดำอยู่
ว่าสิไถกันว่ายกล่องไถกบเลยยกล่องว่าสิปลูกโคตรจักกับพริกจักงานสองงานน่ะ
เดี๋ยวก็ว่ากัน แต่เขาสิเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าปังอีกเลยเร็วๆนี่เด้อ คนรับประทานปล่อยน้ำมากเลย
ว่าเขาบ่ค่อยเป็นราคา ครับ
แซ่บตัวตำหุ่ง
เหมือนซื้อเขาบ่ค่อยเป็นไดตำกินเอง
บ่ค่อยมีลมเนาะมื้อนี้เนาะ
เช้าพวกเช้าหนาวสวยมาก สวยมากตึงนอนสิหนาวจักมื้อเลย
หนาวถึง3 มื้อบ่
หนาวบ่อาทิตย์ตัว คันหนาวจังได๋พี่น้องเดี๋ยวไปหาอ้อยเขายิงหนูครับ
ว่า คือเด้
บรรยากาศดังไฟ ขวานหมูเด็กกว่าเด็ก
จะคลิปเด้ออาจารย์
บรรยากาศหนาว
บรรยากาศขวานหมู
เว้ยหนูก็หาลักไก่พี่น้องหาลักไก่เขาครับ หาลักไก่เจียเขาผู้ใดไก่ผู้ใดนอนน้ำพ่น
ไก่ป่า
ไก่ป่า
อันนี้บ้านเจ้าเอิ้นหมากหยังก่อน
ฝาง
ว่าครับ เคยได้ยิน
ฝางบักกะถินเนาะ
เออ
ก็ได้เอิ้นหยังเอิ้นหยัง
ผักเกษตรได้บ้านข่อยนะ
ผักเกษตรกับผักเกษตรน้ำด้วย
มันเกษตรบก
ไอ้ผู้ใดมันนะพี่น้องแกนี่ขายถุงละ10 บาทนี่ขายดีขายดี คนกินดีครับ สตอหน่อยนี่สตออีสานครับ ขออนุญาตสดเด้อครับน้องคุยบ่ค่อยติดคำเขาปานใด
แล้วเขาเรียกว่า
ไปเดี๋ยวบอกพี่น้องเลย
สาธุจังๆ งวดแน่นอน มันจะปากกันเนาะ สิ้นเดือนมาเนี่ย ว่ามัน งานบุญ รถจอดเต็มหน้าบ้าน
ยังเจ้าหนี้บ่
เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ เบิดคำสิเว้า ทั้งหนี้ทั้งไห้
เฮ็ดในเฮ็ดนาทุกมื้อบ่ยังครับ หาเงินใส่หนี้ไม่แน่เลย
ปุ๋ยก็แพง ธ.ก.ส. นี่ก็ คันมันเบิดหนี้ ธ.ก.ส. นี่ก็สิทวงบ่เด้
คันแม่นบ่ใช้เงินก็คือสิบ่ได้เฮ็ดเวียก คือสิบ่เมื่อยนะครับพี่น้อง ผมว่า
ปลูกข้าวปลูกหญ้ากินเนี่ย ขึ้นหวาน
คือสินอนซื่อๆ เป็นหนี้เขา เฮ็ดงานหยังว่าติดหนี้เขา
มันบ่ได้แล้วนะ เป็นหนี้เขาหรอก ย้อนเวลาไปบ่เป็นหนี้ได้วะ
เฮ็ดงานไปก็ใช้หนี้อย่างเดียว
อายุ
อ๋อ
แซ่บอาจารย์
เอาแล้วมันสวย
เดี๋ยวน้ำนึง
มาแต่เช้าว่าหนาวครับ เฮ็ดสวยออก สวยว่าฮ้อนแดดมัน
ว่าสิย่างเข้าไปกินข้าวบ้านพอดีเลย
โอ้ย
โชคดีเลย ไปก็ว่าอยู่ว่าเห็นเจ้าออกมาหน้าอยู่
โอ้ย ช่วงนี้มาดูแล้ว
ไปก็จ้องเวลานี่แล้วมากินของจนเนาะ
หน้าหนาวนี่ผมมักออกมาเล่นหน้าเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันดี บ่คือหน้าฝนนี่บ่อยากออกมาไหนก็มันเจื้อนหยังดอก สมมุติว่าเกี่ยวหญ้างัวบ่อยากออกมา หน้าฝน หน้าหนาวนี่มันบ่เฮ็ดเวียกก็มานอนเล่นอยู่เถียงก็อากาศดีครับ โอ้ย สิเอาให้อิ่มอีหลีเลยบ่เดี๋ยวนี้
ไปเดี๋ยวข่อยอิ่มแล้ว
โอ้ย
เอาคำหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยวมาสิแวะมาซิมสิ เอาจนอิ่มอีหลีตัวนี้
ไปกันลืม เอาเรื่องกันนะ
ไปไปไป โอ้ โอ้ เฒ่าห่าเลยเนาะ
มัน
มาแล้วว่าสิมาซิมพี่น้อง มาเอาจนอิ่มมาซะแม่ ตำบักหุ่งครกหนึ่งมันจนเบิดจนเกลี้ยงบ่ได้แม่ โอ้ เฒ่าห่ามาคุยเอาจนเบิดครับพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่นน่ะ มากันเหลือจนพูนถาดแม่ มาคุยเอาคุยเอา ทำท่ามาเว้านัวหัวม่วนก็เว้าลวกอยู่เงาเสือเนี่ย โอ้ย ก็วิบาก มันสมัยเป็นเด็กน้อยครับพี่น้อง ว่ากินขนมหมู่เตะดากปั๊บ เอ้ย ได้บักเท้าบักหัวว่าซั่นนะ กินนำเขาจนเบิดแม่ จักหน่อยสงสัยเป็นจังซี่แต่ว่า เอาตัวกินขนมนำหมู่ข่อยว่านี่ อ๋อ โอ้ย เอาครับพี่น้อง เริ่มบ่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ สำหรับมื้อนี้ก็เมนูตำบักหุ่งเฮาก็ได้การครับ ผักก็ อาจสิบ่เข้ากันมาแล้วครับ ผักมันเป็นพวกผักกินกับลาบกับหยังกระเทือนนั่น อันนี้ก็สิแม่นแนวมันก็คือกินกับตำเมี่ยงครับ ไอ้ใบบักยุ่มนี่ เดี๋ยวก็มากินกับอันนี้ก็พอได้อยู่ กินพอแล้วคาบไปครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตนะไปหาการในงานครับ หาไถนาไถหยังก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามช่องสหายบ้านนอกนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสหายบ้านนอกนะครับเด้อ เดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปมื้อแลงครับ เดี๋ยวไปขอเลขครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าลุ้นนำกันครับว่า บ่ได้ไปขอเพิ่นนะครับ เพิ่นอาจสิ เดี๋ยวสิไปบนหัวหมูหัวไก่เป็ดนะครับ ว่าไปเลี้ยงดูหลายเพิ่นเริ่มสิอิ่มแล้ว เพิ่นโดดไปทีหนึ่งครับ ให้เพิ่นสิหิวๆ จักหน่อยครับ เดี๋ยวติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงไปขอเลขครับ ติดตามนำกัน มาลุ้นนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ